สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทรเจดีย์เป็นสีสง่า สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเรือสวนไร่นาพืชผลอุดมมากมายอุตสาหกรรมทำเกลือกะปิน้ำปลาขนมจากเป็นสินค้าชื่อเสียงแพร่หลาย การประมงเสริมส่งอาชีพชาวไทยซื้อขายจ่ายเป็นอาหารของพลเมือง เจ้าพระยา ธาราสายใหญ่ต่างประเทศทั่วไปเดินเรือค้าขายนองเนือง สมุทรปราการพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟื่องสมเป็นเมืองหน้าด่านชายทะเล สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทรเจดีย์เป็นสีสง่า สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลือกสวนไร่นาพืชผลอุดมมากมายอุตสาหกรรมทำเกลือกะปิน้ำปลาขนมจากเป็นสินค้าชื่อเสียงแพร่หลาย การประมงเสริมส่งอาชีพชาวไทยซื้อขายจ่ายเป็นอาหารของพลเมือง เจ้าพระยา ธาราสายใหญ่ต่างประเทศทั่วไป เดินเรือค้าขายนองเมือง สมุทรปราการพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟื่องสมเป็นเมืองหน้าด่านชายทะเล
Anubanchumchonbangbo คือแหล่งก่อรากฐานการศึกษา วิชาการงานดนตรีอีกกีฬา พร้อมศรัทธาคุณธรรมนำชีวี ยิ้มไหว้ทักทายกันทุกวันพบ การเคารพวัฒนธรรมตามวิถี เป็นชุมชนร่วมรักสามัคคี คือบวรที่พ่อหลวงทรงห่วงใย Anubanchumchonbangbo คือแหล่งก่อรากฐานการศึกษา วิชาการงานดนตรีอีกกีฬา พร้อมศรัทธาคุณธรรมนำชีวี ยิ้มไหว้ทักทายกันทุกวันพบ การเคารพวัฒนธรรมตามวิถี เป็นชุมชนร่วมรักสามัคคี คือบวรที่พ่อหลวงทรงห่วงใย
สเต็ปมือพร้อม พร้อมสเต็ปมือพร้อม พร้อมสามสี่ ลงสนามพร้อม ลงสนามพร้อม สามสี่ ลงสนาม ลงสนาม ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์มาชิงชัยด้วยใจหาสู้เรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจพวกพ้องสีแสดจะได้ของขอเป็นหนึ่งเหนือใครขอเป็นหนึ่งเหนือใคร จากเสียงเชียร์พร้อม จากเสียงเชียร์พร้อม สามสี่ จากเสียงเชียร์ครั้งนี้จะไปเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกร่งดุจดังพายุ เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวามาลัยเราก็ยอมพลี จากเสียงเชียร์ครั้งนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กล้าแกร่งดุจดังพายุ เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวา มาลัยเราก็ยอมพลี สู้ซ่าพร้อม สู้ซ่าพร้อม สามสี่ แสดสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ ซ่า สู้ ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปารากาปาราเกสู้สู้เซ่เซ่ปาราเกปารากาสีแสดสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีเซ็กซี่สู้ซ่า
สีแสดน่ารักพอ สีแสดน่ารักพอ สามสี่
สีแสดน่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารัก สีแสดใจเย็นๆเวลาเราวิ่งน่ารักน่ารักสีแสดน่ารักคึกคักเวลาเราวิ่งสีแสดใจเย็นๆเวลาเราวิ่งน่ารักน่ารัก
สเต็ปมือพร้อม สเต็ปมือพร้อม สามสี่